สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังเสียงธรรมสุขใจ Channel จากรายการเสียงธรรมสร้างสุข วันนี้นำเสนอพุทธประวัติเรื่อง พระวาสิฏฐีเถรี พระเถรีผู้เคยเสียสติ เพราะสูญเสียลูกชาย พระวาสิฏฐีเถรี เกิดในเมืองเวสาลี ในตระกูลที่มีฐานะดี เมื่อได้แต่งงานกับชายที่มีฐานะทัดเทียมกันแล้ว ก็มีครอบครัวที่มีความสุข จนมีบุตรชายคนหนึ่ง ต่อมาบุตรชายเกิดล้มป่วยและตายไปอย่างปัจจุบันทันด่วน ส่งผลให้นางวาสิฏฐีโศกเศร้าเสียใจมาก ไม่สามารถควบคุมสติได้ จนกลายเป็นคนเสียสติ สามีและญาติได้ช่วยกันรักษาเยียวยาแต่ไม่หาย นางเดินร้องไห้อย่างไร้สติ ไปจนถึงเมืองมิถิรา และได้พบกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งกำลังเสด็จไปเมืองมิถิรา โดยพุทธานุภาพ เมื่อนางได้เห็นพระบรมศาสดา จึงได้สติหายจากการเป็นบ้า และเมื่อได้ฟังพระธรรมเทศนาจากพระพุทธองค์แล้ว จึงเกิดความสังเวชใจ เบื่อหน่ายในชีวิตการครองเรือน เห็นสัจธรรมของชีวิต จึงทูลขอออกบรรพชาต่อพระบรมศาสดา โดยได้บรรพชาในสำนักของภิกษุณี ขอเชิญติดตามรับฟังพุทธประวัติเรื่อง พระวาสิฏฐีเถรี พระเถรีผู้เคยเสียสติ เพราะสูญเสียลูกชายค่ะ พระวาสิฏฐีเถรี เป็นผู้มีชีวิตที่ผันผวน พลิกผัน ปรวนแปรอย่างน่าสงสาร เพราะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและรุนแรงในชีวิต จนไม่มีใครสามารถทำนายชีวิตของท่านได้ว่า ชีวิตในวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไรต่อไป พระเถรีได้เคยบำเพ็ญบารมีที่เป็นอุปนิสัยแห่งมรรคผลนิพพานมาหลายชาติ ได้เคยทำบุญกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหลายพระองค์ ได้ท่องเที่ยวเวียนว่าย ตายเวียนเกิด เป็นเทวดาและมนุษย์มายาวนานเป็นแสนกัป ครั้นมาถึงสมัยพุทธกาลนี้ ท่านได้เกิดในตระกูลฐานะดีตระกูลหนึ่ง ในเมืองเวสาลี มีชื่อว่าวาสิฏฐี เมื่อเติบโตเป็นสาว มารดาบิดาได้ยกให้เป็นภรรยาของกุลบุตรผู้หนึ่ง ซึ่งมีฐานะเสมอกัน หลังจากแต่งงานกันแล้ว ทั้งสองอยู่ร่วมกันอย่างผาสุก ประหนึ่งว่าเป็นคู่สร้างคู่สม คู่บุญคู่บารมีกัน จนมีพยานรักคือลูกชายคนหนึ่ง เมื่อลูกชายเติบโตวิ่งเล่นได้ พลันเกิดเหตุพลิกผันชีวิตของนางโดยสิ้นเชิง ลูกชายของนางเกิดล้มป่วยลง และตายไปอย่างปัจจุบันทันด่วน ทำให้นางเกิดความโศกเศร้าเสียใจ อาลัยอาวรณ์ต่อลูกน้อยเป็นอย่างมาก จนไม่เป็นอันกินอันนอน นางไม่สามารถควบคุมสติของตนได้ กลายเป็นคนเสียสติไปในทันที พวกญาติและสามีของนางได้ช่วยกันรักษาเยียวยา แต่ก็ไม่ได้ผล นางเดินร้องไห้กระเซาะกระเซิงออกจากบ้านไป โดยไม่มีใครรู้ว่านางไปทางไหน จนกระทั่งไปถึงเมืองมิถิรา ขณะนั้นเองบุญเก่าที่นางได้สั่งสมไว้ดีแล้ว ตามมาให้ผล นางได้พบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นศาสดาเอกของโลก ซึ่งในขณะนั้นพระพุทธองค์กำลังเสด็จดำเนินไปสู่เมืองมิถิรา ด้วยพุทธานุภาพอันไม่มีประมาณ ทันทีที่นางได้เห็นพระบรมศาสดา นางกลับได้สติหายจากอาการเป็นบ้าในที่นั้นเอง เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเห็นว่า นางกลับได้สติแล้ว จึงแสดงธรรมโปรดนางวาสิฏฐี ให้คลายจากความรักความผูกพัน ครั้นเมื่อนางได้สดับพระธรรมเทศนา ซึ่งเปรียบเสมือนธรรมโอสถชั้นยอดแล้ว นางเกิดความสลดสังเวชใจ เห็นสัจธรรมของชีวิตในสังสารวัฏว่า เต็มไปด้วยความทุกข์ ทำให้เกิดความเบื่อหน่ายในการครองเรือน จึงทูลขอบรรพชาต่อพระบรมศาสดา เมื่อนางได้รับอนุญาตแล้ว ก็ออกบรรพชาในสำนักของภิกษุณี หลังจากบวชแล้ว บารมีธรรมที่ได้สั่งสมมาจนเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ก็ปรากฏผล พระวาสิฏฐีเถรีได้ทำกรณียกิจ เริ่มเจริญสมาธิ บำเพ็ญเพียรภาวนา ทำใจหยุดใจให้นิ่ง ดิ่งเข้าสู่ศูนย์กลางของจิต ไม่นานก็บรรลุพระอรหัตผล พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาญาณสี่ ปฏิสัมภิทาญาณสี่คือ ความรู้แตกฉานในธรรมสี่อย่าง ได้แก่ ในเหตุหนึ่ง ในผลหนึ่ง ในภาษาหนึ่ง ในปฏิภาณหนึ่ง ซึ่งปกติปุถุชนไม่มีปฏิสัมภิทาญาณ พระอริยบุคคลเท่านั้นที่จะมีปฏิสัมภิทาญาณ พระอริยบุคคลทุกชั้นที่มีปฏิสัมภิทาญาณ แม้พระโสดาบันก็มีปฏิสัมภิทาญาณ สำหรับพระมหาสาวกทุกรูปมีปฏิสัมภิทาญาณต่างกันได้ คือมีปัญญาแตกฉานตามการสะสมบุญบารมี เช่น พระสารีบุตรเถระย่อมมีความแตกฉานมากกว่าพระมหาสาวกรูปอื่นๆ เพราะท่านมีความเฉลียวฉลาดและปัญญาแตกฉานกว่าพระสาวกรูปอื่น หลังจากที่พระวาสิฏฐีเถรีได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้ว จึงได้กล่าวเถรีคาถาเหล่านี้ด้วยความเบิกบานใจว่า ดิฉันถูกความโศกเศร้า คิดถึงบุตรชายบีบคั้น มีจิตฟุ้งซ่าน ไม่สามารถควบคุมจิตใจได้ เปลือยกาย สยายผม เที่ยวสมซาน ร้องไห้ ไปตามสถานที่ต่างๆ เดินโซซัดโซเซ ไปตามถนน กองขยะ ในป่าช้า ในตรอกน้อย ตรอกใหญ่ อดอด อยากอยาก อยู่เป็นเวลานาน เมื่อถึงระยะเวลา ผ่านไป ภายหลังดิฉัน ได้พบกับพระสุคต ผู้ฝึกบุคคลที่ยังไม่ได้ฝึก พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ทรงฝึกบุคคล ที่ไม่มีใครเสมอเหมือนได้ ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง โดยชอบ หาภัยจากที่ไหนไม่ได้ กำลังเสด็จไปสู่เมืองพิถิรา ด้วยพุทธานุภาพของพระบรมศาสดา ทำให้ดิฉัน ได้สติหายจากการเป็นบ้า เมื่อดิฉันกลับได้สติแล้ว ได้เข้าไปถวายบังคม พระพุทธองค์ พระบรมศาสดาพระองค์นั้น โดยได้ทรงแสดงธรรมโปรดดิฉันด้วยพระมหากรุณาธิคุณ เมื่อได้รับรสแห่งอมตะธรรมจากพระพุทธองค์ ได้เห็นสัจธรรมของชีวิต ว่า ในโลกนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ ดิฉันเกิดความเบื่อหน่ายในชีวิต ของการครองคู่ครองเรือน จึงทูลขอบรรพชาจากพระพุทธองค์ โดยได้บวชในสำนักภิกษุณี มีความตั้งใจเพียรพยายาม ปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์พระบรมศาสดา ทำให้เห็นแจ้ง ในพระธรรมอันรุ่งเรืองสุขเกษมสำราญ ดิฉันได้ถอนความเศร้าโศก อันมีพระอรหัตผลเป็นที่สุด ได้หลุดพ้นจากทุกข์ เพราะดิฉัน กำหนดรู้อุปทานขันธ์ห้า คลายจากความยึดมั่นถือมั่นในรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ อันเป็นที่ตั้งและเหตุ ให้เกิดแห่งความเศร้าโศกทั้งหลายได้เด็ดขาดแล้ว จากเรื่องของพระวาสิฏฐีเถรี เราจะเห็นได้ว่า ผู้ใดไม่มีสิ่งอันเป็นที่รัก ผู้นั้นก็จะไม่มีความทุกข์ เพราะยิ่งมีสิ่งอันเป็นที่รักมาก ก็ยิ่งทุกข์มาก หมดรักก็หมดทุกข์ ความทุกข์ทั้งหลายจะสิ้นสุด เมื่อใจหยุดนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดอย่างสมบูรณ์ ดังเช่นพระอรหันต์ วาสิฏฐีเถรี ผู้ทำพระนิพพานให้แจ้งแล้ว ขณะที่ท่านเอาใจจรดอยู่กลางกาย ดื่มด่ำอยู่ในอมตะรสธรรมอันยอดเยี่ยม คือพระนิพพาน ความรัก ความเศร้าโศก ก็เข้าไปรบกวนท่านไม่ได้ ท่านตัดความรักใคร่ห่วงใยได้เด็ดขาด ใจของท่านจึงมีแต่ความสุขเกษม ชุ่มชื่น เบิกบาน ปราศจากความทุกข์ ความโศกเศร้า เสียใจอีกต่อไป พวกเราเองแม้ยังไม่สามารถจะตัดความรักความห่วงใย ในคน สัตว์ สิ่งของได้อย่างเด็ดขาด ก็ควรฝึกหัด ปลดปล่อยวางไว้บ้าง ด้วยการหมั่นทำสมาธิเจริญจิตภาวนา เจริญมรณานุสติอยู่เป็นประจำ จะทำให้เราเป็นผู้มีสติ ไม่เศร้าโศกจนเกินเหตุ จิตจะได้คลายจากความยึดมั่นถือมั่น เวลาปฏิบัติธรรม ก็สามารถจะเข้าถึงธรรมได้อย่างง่ายสะดวกสบาย เพราะไม่มีสิ่งใดที่มาเหนี่ยวรั้งจิตใจให้เกิดทุกข์ และยึดมั่น เพราะเราที่อยู่บนโลกใบนี้ ที่มีโลกธรรมเป็นพื้นฐาน อีกทั้งยังมีเวลาอยู่อย่างจำกัด เมื่อหมดเวลาแล้ว เราย่อมต้องละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไป แม้กระทั่งร่างกายของเราเองก็ไม่ใช่ของเรา ฉะนั้น หากปล่อยวางได้เมื่อไร ใจก็เบาสบาย จะได้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน เหมือนดังเรื่องของพระวาสิฏฐีเถรี ดังนั้นพระพุทธองค์จึงทรงสอนให้เรารู้จักพิจารณา การปล่อยวาง และคลายจากความยึดมั่นถือมั่นว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น พระวาสิฏฐีเถรี ตอนที่ท่านเป็นฆราวาส มีความรักความผูกพัน ยึดมั่นอยู่ในบุตรชาย เมื่อบุตรชายสิ้นชีวิตลง จึงได้ไม่สามารถที่จะรักษาสติ ให้อยู่กับตัวเองได้ จนกลายเป็นคนเสียสติไป การเดินทางไปสู่จุดหมายปลายทาง ก็คืออายตนะนิพพาน เป็นสิ่งที่ต้องอาศัยกำลังแรงของบุญอย่างมาก บุญน้อยไปไม่ถึง ต้องมีกำลังบุญที่เต็มเปี่ยมจึงจะไปถึงได้ บุญจะเต็มเปี่ยมได้เร็ว หรือจำนวนมาก ย่อมขึ้นอยู่กับการทำบุญให้ถูกแหล่งแห่งทะเลบุญ ถูกทักขิไนยบุคคล และต้องทำบ่อยๆ ทำซ้ำแล้วซ้ำอีก โดยทำทั้งทาน ศีล ภาวนา ประพฤติตนดี อยู่ในศีลธรรมอันดี ทำไปจนหมดอายุไข แม้ละโลกนี้ไปแล้วสู่สุคติภพ ยังต้องไปทำงานละเอียดกันต่อ และเมื่อถึงเวลาก็ลงมาเกิด สร้างสมบารมีอีก เราจะสร้างสมบารมีกันไปอย่างนี้ อีกนับภพนับชาติไม่ถ้วน กระทั่งบารมีเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ เราจึงจะหลุดพ้นจากการบังคับบัญชาของพญามาร เหมือนลูกไก่ที่หลุดออกจากกระเปาะฟองไข่ จะเป็นอิสระจากอาสวะกิเลส และจากอวิชชาอย่างสมบูรณ์ เช่นนี้จึงสามารถไปถึงที่สุดแห่งธรรมกันได้ และเข้าถึงนิพพานได้ในที่สุดแหล่งที่มาของข้อมูลพุทธประวัติ เรื่อง พระวาสิฏฐีเถรี พระเถรีผู้เคยเสียสติ เพราะสูญเสียลูกชาย เว็บไซต์ winnews ดอท ที วี เว็บไซต์ ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี เว็บไซต์ ดราม่าโฮม ดอท คอม เว็บไซต์ ดราม่าแจ็ค ดอท เน็ต ที่มาของรูปภาพ และเสียงเพลงประกอบเรื่องจากสยามเมโลดี้สบทสรุปพุทธประวัติเรื่อง พระวาสิฏฐีเถรี พระเถรีผู้สูญเสีย สติเพราะสูญเสียลูกชาย ความโศกเศร้า ความร่ำไรลำพันธ์ ความทุกข์ อันมากมายที่มีอยู่ในโลก ก็เพราะอาศัยสัตว์หรือสังขารอันเป็นที่รัก เมื่อไม่มีสัตว์หรือสังขารอันเป็นที่รัก ความโศกเศร้า ความร่ำไรรำพัน ความทุกข์เหล่านี้ก็ย่อมไม่มี ผู้ใดไม่มีสัตว์หรือสังขารอันเป็นที่รักในโลก ผู้นั้นย่อมเป็นผู้ที่มีความสุข ปราศจากความเศร้าโศก เพราะเหตุนั้น ผู้ใดปรารถนาความไม่โศก อันปราศจากกิเลส ดุจธุลีแล้ว ไม่พึงทำสัตว์หรือสังขารใดในโลกให้เป็นที่รักเลย สรรพสัตว์ทั้งหลายที่มีความทุกข์อยู่นี้ เพราะมีความผูกพันในคน สัตว์ สิ่งของ จึงต้องติดบ่วงแห่งทุกข์ แม้พญาราชสีห์หากติดบ่วงของนายพรานแล้ว ย่อมสิ้นกำลังและอำนาจ ได้รับแต่ความทุกข์ทรมาน มนุษย์ทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน แม้มียศถาบรรดาศักดิ์มากเพียงใด หากติดบ่วงแห่งความรักและความผูกพันในอำนาจ ย่อมต้องสิ้นฤทธิ์ เพราะตกอยู่ในอำนาจของกิเลสตัณหา ย่อมมีจิตโศกเศร้า เต็มไปด้วยทุกข์ทรมาน พระวาสิฏฐีเถรี มีความรักความผูกพันกับลูกชาย เมื่อลูกชายล้มป่วยตายลง จึงเกิดความเศร้าโศกเสียใจอย่างมาก จนเป็นคนเสียสติ ญาติและสามีช่วยกันเยียวยารักษาก็ไม่หาย เพราะความยึดมั่น ผูกมั่น อยู่ในความรักลูกชาย ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวไว้ว่า ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ ทุกข์ที่เกิดจากการแปรเปลี่ยน หรือพลัดพรากจากคนสัตว์ สิ่งของอันเป็นที่รัก ยิ่งรักมากก็ทุกข์มาก หรือทุกข์ที่เกิดจากการพบเจอในสิ่งอันไม่เป็นที่รัก สิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนทำให้เกิดความโศกเศร้าเสียใจ จิตมีสภาพที่อับเฉา ซบเซา ทำให้มีอาการแห้งใจ เหมือนดินแห้ง ใบไม้แห้ง หมดความชุ่มชื้น ไม่อยากรับรู้อารมณ์ใด ไม่อยากทำการงานอะไร ฤทธิเดชของความไม่สมหวังนี้ อาจทำให้คนกลับกลุ้น เสียใจ หรืออาจจะเสียสติเหมือนพระวาสิฏฐีเถรีได้ ดังนั้นพระพุทธองค์จึงทรงสอนให้เรารู้จักพิจารณา ปล่อยวาง และคลายจากความยึดมั่นถือมั่น เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ รักในคนสัตว์สิ่งของนั้นเมื่อใด ก็ย่อมมีทุกข์ตามมา เมื่อรักมากก็ทุกข์มาก และเมื่อใดได้ประสบกับสิ่งอันไม่เป็นที่รัก ก็ย่อมเป็นทุกข์ด้วยเช่นกัน ดังเรื่องราวของพระเถรีอรหันต์ พระวาสิฏฐีเถรี เมื่อพระเถรีคลายจากความยึดมั่นถือมั่น ในรูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ ความทุกข์ทั้งหลายก็ได้สิ้นสุดลง ขอขอบพระคุณแหล่งที่มาของข้อมูล ทุกแหล่งที่นำมาเรียบเรียงเป็นพุทธประวัติ พร้อมทั้งเสียงเพลง เรื่องพระวาสิฏฐีเถรี พระเถรีผู้เคยเสียสติเพราะสูญเสียลูกชาย ขออานิสงส์ที่ได้รับประโยชน์จากพุทธประวัติเรื่องนี้ จงดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน และเจ้าของข้อมูลทุกแหล่ง ประสบความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางโลกและทางธรรม มั่งมีสีสุข สุขกาย สุขใจ ปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งปวง ขอยุติรายการเสียงธรรมสร้างสุขเพียงเท่านี้ โปรดติดตามเรื่องราวดีๆที่เป็นประโยชน์ในโอกาสต่อไป ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อช่วยกันเผยแพร่ข้อมูลที่เป็นประโยชน์แก่ผู้ที่สนใจเป็นกุศลและวิทยาทาน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากชมพูพันทิพย์